ก่อนอื่นเลยนะครับก็ขอสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสมาชิกชาว Phoenix Team ทุกท่านนะครับเข้าสู่ห้องเรียนนะครับ training ออนไลน์นะครับกับผม Ucarwash วันนี้นะครับผมจะมา training ทุกท่านนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการสร้างเว็บไซต์นะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำ host ฟรีนะครับถ้าท่านถูกใจก็ ค่อยดำเนินการในเรื่องของการสั่งซื้อนะครับจดโดเมนเป็นพวก .com หรือ อะไรก็แล้วแต่นะครับที่ท่านต้องการ เอาละครับเข้าไปตามเว็บไซต์นะครับที่เห็นอยู่ที่หน้าจอนะครับหลังจากที่ท่านเข้ามาแล้วนะครับหน้าเว็บนะครับ นี่เป็นหน้าแรกของเว็บไซต์ Hostinger นะครับ ไปที่นะครับเห็นไหมครับคำว่า Free Hosting นะครับพื้นที่ 2,000 เมกนะครับ ให้คลิกคำว่าสั่งซื้อนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการลงทะเบียนนะครับเพื่อที่จะใช้งานเว็บไซต์ก่อนครับ สำหรับ Hosting ตัวนี้นะครับ จัดทำให้ทุกท่านไว้นะครับเพื่อความสะดวกสบายนะครับว่าท่านจะลงทะเบียนด้วยรูปแบบของ Facebook Google Plus หรือจะเป็นในเรื่องของการกรอกแบบฟอร์มนะครับ ท่านสะดวกแบบไหน ให้ทำตามแบบที่ท่านสะดวกนะครับ ในที่นี้ผมลงทะเบียนไว้แล้วเรียบร้อยนะครับเราก็จะคลิกเข้าไปนะครับ Facebook 1 อีเมลนะครับสามารถลงทะเบียนได้แค่1 user เท่านั้นนะครับในที่นี้ผมลงไปแล้วเรียบร้อย ถ้าใครลงทะเบียนในเรื่องของแบบฟอร์มนะครับให้เข้าไปที่อีเมลของท่านด้วยนะครับแล้วก็กดยืนยันนะครับการใช้งานนะครับ นี่เป็นหน้าแรกนะครับของ Panel นะครับ ให้ท่านมาที่คำว่า Hosting นะครับ ทุกบัญชีนะครับสำหรับนะครับคนที่สมัครมาใหม่นะครับ ท่านจะไม่มีในส่วนนี้นะครับ ถามว่าส่วนนี้มาจากไหนนะครับ ชื่อคำว่า jckhonkaen.zz.mu นะครับ มาจากไหน มาจากบัญชีใหม่เนี่ยนะครับ ให้ท่านทำการคลิกเข้าไป เดี๋ยวเราจะมาตั้งชื่อนะครับ แล้วก็เลือกโดเมนกันนะครับ ว่าโดเมนฟรีเขามีดอทอะไรให้เราบ้าง โดเมนย่อยนะครับ ก็คือชื่อนั่นเอง ในที่นี้ผมตั้งเป็น JC ขอนแก่นนะครับ แล้วก็มาดูนะครับว่าท่านต้องการดอทแบบไหนนะครับ เอาที่จำได้ง่ายนะครับ เลือกเลย หลังจากนั้นกรอกรหัสผ่าน1ครั้ง แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านเดิมนะครับ แล้วก็ดำเนินการต่อ หลังจากที่ท่านดำเนินการต่อไปเสร็จแล้วเรียบร้อย เราก็จะได้ชื่อนะครับ สำหรับการลงทะเบียน1นะครับ1 ID นะครับ1 อีเมล 1 อะไรก็แล้วแต่นะครับ เราสามารถเปิดบัญชีใหม่ได้ พอสมควรนะครับ ได้เยอะกันเลยทีเดียว เอาละครับ ให้ท่านคลิกนะครับ เข้ามาที่ชื่อนะครับที่ท่านตั้ง เดี๋ยวผมจะไล่ในเรื่องของแต่ละเมนูแล้วกัน เมนูจัดการนะครับ เข้ามาในเรื่องของเมนูการจัดการนะครับ ด้านแถบด้านซ้ายนะครับ ก็จะแสดงในเรื่องของสถานะนะครับ ว่าเราเคยใช้งานอะไรไปแล้วบ้างนะครับ พื้นที่เท่าไหร่ เป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะครับไม่ต้องไปสนใจ ในเรื่องของบัญชีนะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดบัญชีนะครับ การเปลี่ยนรหัสผ่าน การต่ออายุ การชำระเงินนะครับสำหรับท่านนะครับ ที่จดโดเมนเป็นพวก .com อะไรก็แล้วแต่นะครับ ในเรื่องอีเมลนะครับ ที่นี่ก็มีบริการให้พร้อมนะครับ ท่านสามารถที่จะทำอีเมล marketing ก็ได้นะครับ ระบบตอบกลับอีเมลอัตโนมัติก็มีให้นะครับ ในบางฟังก์ชันนะครับ ก็ลองคลิกเข้าไปดู ใช้ฟรีและก็ไม่ฟรีนะครับ ต้องเสียเงินก่อน เอาละครับ ในหมวดของเว็บไซต์นะครับ ว่าเราต้องการแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เมนูเครื่องมือสร้างเว็บก่อน เดี๋ยวเราจะแนะนำแบบคร่าวๆนะครับ ก็ให้ไปลองใช้งานกันเอาเองนะครับ เว็บไซต์นี้นะครับ host นี้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ มี plugin ให้เราพร้อมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ให้ดูนะครับว่ามี plugin อะไรบ้าง ถ้าคลิกคำว่าเครื่องมือสร้างเว็บไซต์นี้นะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ หน้านี้นะครับ เราจะมีการเลือก template นะครับ ฟรีทั้งหมดรูปแบบการสร้างหน้าเว็บ ในที่นี้ผมเลือกไว้แล้วเดี๋ยวผมจะรีให้ใหม่ละกัน ถ้าทุกท่านคลิก คำว่านี้นะครับ เครื่องมือสร้างเว็บไซต์นะครับ จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ หน้านี้คืออะไร หน้านี้ก็คือ พูดง่ายๆก็เป็นจำพวก Index นะครับ ก็มี template ให้เลือกนะครับ เราก็ไม่ต้องไปเสียเวลาคิดอะไรมากมาย เราชอบแบบไหนก็คลิกเข้าไปเลย ง่ายๆนะครับ คลิกเลือกนะครับ ใช้งานง่ายครับ เดี๋ยวเราดูตัวอย่างก่อนนะครับ นี่นะครับเป็นเทมเพลตนะครับที่ผมทำการเลือกนะครับ เดี๋ยวลองมาแก้ไขดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนรูปตรงนี้นะครับ คลิกที่ตัวดินสอนะครับ เปลี่ยนรูป หรือจะลบก็ได้ ในที่นี้ผมลบแล้วทำยังไง นี่นะครับคำว่ารูปนี่นะครับ ให้ท่านคลิกลากเข้ามา แล้วก็วาง แล้วก็อัปโหลดรูปนะครับ ท่านต้องการรูปไหนนะครับ ก็ เลือกเลย ในที่นี้ผมจะใส่รูปนี้ละกัน ถ้ารูปมันใหญ่นะครับ ก็ทำการลดขนาดนะครับ ง่ายดีไหมครับแบบนี้ ทำการบันทึกก่อนนะครับ แล้วก็คลิกคำว่าเผยแพร่นะครับ ทีนี้วิธีการดูนะครับ เราก็จะเข้ามาตาม ชื่อเว็บไซต์นะครับ ที่เราทำการตั้งในที่นี้ผมก็จะเป็น JC ขอนแก่นนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ดูข้างล่างเป็นยังไงบ้างครับ การเปลี่ยนรูปเสร็จแล้วเรียบร้อย เราสามารถแก้ไขได้ทุกอย่างนะครับ ในเรื่องของเทมเพลตนะครับ ตัวนี้แก้ไขได้ทั้งหมดเลย ถ้าเราอยากแก้ไขในเรื่องของตัวอักษรทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ แก้ไขข้อความ ในนี้ก็จะเป็นลักษณะในเรื่องของแบบตัวอักษรนะครับ ว่าเราต้องการอะไรแบบไหนยังไงนะครับ ก็คลิกเลย อย่าลืมนะครับในเรื่องของการบันทึกนะครับ แล้วก็การเผยแพร่นะครับ ในเรื่องของ YouTube นะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ เว็บไซต์เรามีแล้ว เราอยากทันสมัยหน่อย อยากแชร์ในเรื่องของโซเชียลนะครับ ให้คนนะครับ คลิกเข้ามากดถูกใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แฟนเพจหรือกดไลค์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ คลิกลากนะครับ คลิกลากลงมาเฉยๆ จัดตำแหน่งนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ อยากทำยังไงก็แล้วแต่เลย วิธีการแก้ไขนะครับ ก็มาที่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ คุณสมบัตินะครับ ตรงนี้นะครับ ท่านก็สามารถใส่เป็น Facebook นะครับ แฟนเพจนะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ออปชันนะครับ ก็ ดำเนินการเอาเลย ว่าต้องการอะไรแบบไหนยังไงนะครับ คร่าวๆนะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ ตัวต่อมานะครับที่ผมจะทำการแนะนำนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ โปรแกรมนะครับติดตั้งอัตโนมัตินะครับ ในนี้มีอะไรบ้าง หลายคน ไม่อยากที่จะใช้เทมเพลตแบบนี้ ผมอยากมี host ผมอยากมีบล็อก ในนี้มีไหมเข้ามาดูนะครับ ค่อนข้างที่จะ ละเอียดนะครับ เยอะเลย นี่นะครับ มีให้นะครับ PHP นะครับ จะเป็นเว็บบอร์ด เป็นกระทู้ เป็นอะไรนะครับ ที่นี่มีไว้ให้หมดเลย เพียงแค่ท่านคลิกเฉยๆนะครับ โปรแกรมก็จะติดตั้งนะครับ หรือถ้าเขาไม่มีนะครับ ไม่ยาก นำเข้าเองซะเลย เนี่ยนะครับ รูปแบบการอัปโหลดอะไรท่านก็ไปอ่านเอานะครับ ไม่ยาก สามารถทำพวก SEO ได้ด้วยนะครับ ใช้งานง่าย เป็น host ไทยพื้นที่เยอะ ครบถ้วนนะครับ ก็ไปลองเล่นกันดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบนะครับในเรื่องของการ training นะครับ ทุกท่านก็ไปลองเล่นไปต่อยอดนะครับ ก็ขอให้สนุกสนานและก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจ join&coin นะครับ ทุกท่านทุกคนเลย โอเคครับ ไว้พบกันในวิดีโอถัดไป